อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสลามนะคะขอความสันติสุขจงมีแก่ใจท่านหลังรอมฎอนนะคะสลามัตฮารีรายอยังทันอยู่นะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะชาก็ มาทักทายทุกคนนะคะหลังรอมฎอนและใครบางคนก็หลายๆคนอาจจะถือศีลอดหกวันกันอยู่นะคะก็เรียกว่า ชาก็ถือศีลอดด้วยเหมือนกันนะคะหลังจากรอมฎอนแล้วก็มี ละศีลอดอีกหกวันนะคะเป็นสุนัตนะคะก็กำลังจะครบแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะใครที่อยู่ในรอมฎอนแล้วเป็นยังไงบ้างมันรู้สึกสงบมันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์มากขึ้นใช่ไหม แล้วก็ขอความสันติสุขจงมีแด่ใจท่านในช่วงเวลาที่ เรา บันเทิงกันนั่นก็คือในช่วงรื่นเริงก็คือช่วง วันฮารีรายอนะคะก็เป็นวันเวลาที่เราได้ขอมาอัพกันและกัน นะก็คือการขอมาอัพนี่ก็คือเป็นการที่ทำขออภัยนั่นเองขออภัยกันและกันทั้งในที่ลับหรือที่แจ้งทั้งในหัวอกของเรานะคะในหัวใจของเรานะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่เราได้เคลียร์ใจกับใครคือมันเป็นเวลาที่ต่างคนต่างเปิดใจที่จะสลายพลังงานลบออกจากชีวิต โดยการที่เราใช้ชีวิตไปคลุกคลีกับคนใดคนหนึ่งในชีวิตและในชีวิตประจำวันของเรานะคะการ ให้อภัยกันการมาอัฟกันเป็นการที่คล้ายๆกับการทำให้จิตวิญญาณเราอิสระซึ่งกันและกันในความรู้สึกที่เราอาจจะในที่ลับหรือในที่แจ้งนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นเนี่ยมาเป็นการทำงานเป็นระบบที่อัลลอฮ์สร้างให้มนุษย์เกื้อกูลกันแล้วก็ให้เรา เขาเรียกว่าให้เราได้ เราเจอในชีวิตประจำวันเจอบุคคลมากมายแล้วเราก็ต้องระวังจิตระวังใจระวังความรู้สึกสายตาของเราที่มองไปตามระบบความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะถ้าเราไม่เทรนตัวเองเวลาเรามองคนอื่นเราจะมองด้วยความชื่นชมยินดีหรือเรามองในแบบว่าตำหนิติเตียน ต่อให้เราไม่พูดแต่เราแสดงด้วยสายตากริยามารยาทอารมณ์ความรู้สึกและรู้สึกในหัวใจ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะการที่ทำให้รอมฎอนเสร็จแล้วเราเราก็ฮารีรายอกันเสร็จแล้ว แล้วเราก็ขอมาอัพกันเสร็จแล้วก็ขอมาอัพกันให้มันตลอดชีวิตอย่าเอาใครมาติดอยู่ในหัวใจนี้นะคะอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอยู่ในสมองก้อนเนื้อนี้นะคะเพราะว่ามันจะหนักไม่ต้องรอให้ถึงอาคิเราะห์นะคะแค่ปัจจุบันเราก็รู้สึกหนัก เพราะมนุษย์จะเก็บคำลบความรู้สึกลบการติฉินนินทาต่อให้เป็นรูปร่างร่างกายของเขาก็ตามนะคะ บางคนนะคะชาก็เจอแต่ว่าสิ่งสำคัญนะดูอาให้เขานะคะ ดูอาให้เขามากๆหรือดูอาให้กับตัวเองเพื่อปกป้องความไม่ดีงามที่อยู่ในตัวของเราเองนั่นแหละนั่นเป็นสิ่งสำคัญปกดูอาอัสกัดเช้าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสามสิ่งง่ายๆนะคะวันนี้ที่ให้เราคงรักษาอีหม่านชาเองก็ฝึกอยู่ตลอดเวลารักษาอีหม่านสามสิ่งง่ายๆที่ยังคงรักษาอีหม่านราวกับว่าเราอยู่ในเดือนรอมฎอน รอมฎอนไม่ได้จากไปไหนนะคะเพียงแค่ว่าบางคนก็ยังมารู้สึกว่า อะไรรอมฎอนจากไปแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยความจริงแล้วนะคะมันเขาไม่ได้ไปไหน แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราเก็บโบนัสสำหรับคนที่ตั้งจิตและทุกคนสำหรับมนุษย์มุสลิมทุกคนนะคะในอิสลามทุกคนเลยนะคะ อ่าก็เป็นช่วงเวลาที่เก็บโบนัสได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยใครเก็บได้เท่าไหร่ก็คือมันทำให้สภาวะจิตหรือจิตวิญญาณเราเบาขึ้นสบายขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วมีพลังมากขึ้นนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆในรอมฎอนเราเก็บโบนัสกันใช่ไหมพอหลังจากรอมฎอนปุ๊บเราจะปล่อยเลยไม่ได้ถ้าเราตั้งจิตที่จะใช้ชีวิตให้ดีเราก็ใช้ชีวิตเรากับอยู่รอมฎอนยังไงสามสิ่งง่ายๆที่ชาทำอยู่ตลอดก็คืออิสติฟาร์นะคะ การให้อภัยตัวเองและคนอื่นที่ทำให้น่ารักกับเราและตัวเราไม่น่ารักกับเราและเคารพการที่เราเป็นเราด้วยนะคะมีขอบเขตให้กับเราการให้อภัยตัวเองและคนอื่นให้เก่ง อันนี้ต้องเรียนรู้หรือต้องต้อง เทรนตัวเองต้องฝึกฝนตัวเองด้วยนะคะใช่ต้องฝึกถ้าว่าบางคนให้อภัยตัวเองไม่เป็นผูกใจเจ็บกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปยังคงดึงมาใช้ชีวิตในปัจจุบันแล้วก็มันทำให้ใจเราเหนื่อยแล้วทีนี้นรกมันไม่ได้เขาเรียกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจที่มันเป็นสำนวนไทยเนาะมันเป็นความจริงที่ว่าว่าเราดึงอดีตหรือดึงความรู้สึกนึกคิดที่เป็นลบเข้ามาอยู่ในหัวใจหัวใจเรามันจะขุ่นของขุ่นอยู่หมุนมัวอยู่รู้สึกไม่หนักอึ้งอยู่ในหัวใจนั่นแหละเป็นนรกที่มันยกมันหนักนะถ้าเป็นภาษานรกก็คือมันหนักมากนะ มันไม่ได้เบาสบายราวกับอยู่ในสวรรค์ราวกับเรามีความสุขถ้าแล้วก็อิสติฟาสให้อภัยตัวเองอิสติฟาสก่อนนอนทุกๆวัน การให้อภัยตัวเองสำหรับช้าหนึ่งวิธีที่ช้าให้สำหรับคนที่เพื่อนสนิทหรือคนที่ทักกันมาสนิทแล้วก็นี่ก็คือพิเศษสำหรับแฟนเพจเพื่อนๆช้านะคะแล้วจะให้ทุกคนที่เจอช้าสิ่งที่ช้าตั้งจิตก็คือทุกคนที่จะเจอช้าไม่ว่าสื่อโซเชียลไหนหรือเจอตัวจริงก็ตามนะทุกคนจะได้รับพลังงานที่ดีหากใคร ที่ดีสิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือว่าไม่ว่าจะรับหน้าหรือรับหลังก่อนนอนนะคะใช้อิสติฟาร์ตัวเองก็คือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของเราหรือทำให้กับเราไม่น่ารักเราก็ให้อภัยเขา มากบางครั้งเราอาจไม่ได้เจอเขาตัวจริงตัวเป็นๆต่อหน้าแต่เราก็ให้อภัยเขาให้อภัยเขาให้หมดเลย หรือว่าเราไปพูดอะไรไม่น่ารักกับใครโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามเราไม่ถ้าเราไม่ได้เทรนอวัยวะร่างกายของเรานะอวัยวะร่างกายของเรามันพร้อมที่จะรับฟังของเราอยู่ตลอดเวลานะคะนี่ก็คือชอบเทรนตัวเองแบบอิติฟาตัวเองก่อนนอนทุกคืนใครพูดไม่น่ารักกับเรานะคะเราก็ให้อภัยเขาหรือเราไม่น่ารักอะไรกับใครเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ขอให้คำพูดนั้นหรือความรู้สึกนึกคิดนั้นสลายไปในหัวใจคำพูดของเราที่ไม่ดีเข้าไปอยู่ในหัวใจใครเข้าไปอยู่ในระบบความรู้สึกนึกคิดของใครหรือใครมองเห็นมาแล้วเรารู้สึกไม่ดีให้อัลลอฮ์ช่วยสลายพลังงานนั้นออกไปจากหัวใจความรู้สึกนึกคิดเขาโดยทันทีได้ง่ายดายนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำก่อนนอนทุกคืนมันทำให้เราอิสระจากทุกสิ่ง อิสระจากมนุษย์ ทุกคนอิสระจากการผูกพันอะไรใดๆบนโลกนี้ทั้งหมดพออ่านกุรอานอย่างใคร่ครวญเราจะเห็นและเข้าใจ หนึ่งข้อหนึ่งนะคะคือการอิสติฆฟาร์คือการที่แบบว่าให้อภัยกับทุกๆคนให้อภัยตัวเองและผู้อื่น แบบเก่งด้วยนะคะเทรนตัวเองแบบนั้นนะคะอ่ะข้อสองนะคะข้อสองที่ชอบทำอยู่บ่อยอัสกัดเช้ากับอัสกัดเย็น แล้วก็ตระหนักรู้ แบบนี้นะคะอัสกัดเช้าอัสกัดเย็นท่องให้เป็นนิสัยตอนเช้าและก็ตอนเย็นระลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาและถ้าในระหว่างวันนะคะสิ่งที่ฉันทำอยู่ตลอดเวลาระหว่างวันนะคะซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์อักบัรแล้วก็มองสายตาเนี่ยเหมือนตอนนี้ก็คือฉันอยู่ที่อ่าวลึกเนาะที่น้ำตกตรงนี้ก็คือเมื่อกี้แบบ ยังมาเห็นต้นไม้เนาะเห็นฟ้าเห็นภูเขาสิ่งนี้ถูกกล่าวในกุรอานและมันเป็นความจริงมันมีอากาศอากาศเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้แต่เราจับต้องไม่ได้และเรามองเห็นไม่ได้ด้วยนั่นคือเป็นสัญลักษณ์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามนุษย์ทุกคนไม่สามารถจะซื้ออากาศได้ ต่อให้รวยขนาดไหนไม่สามารถจะซื้ออากาศหายใจให้กับตัวเองได้ ใช่ไหมคะเออต่อให้ซื้อออกซิเจนมาแต่ออกซิเจนมันแค่ยื้อเวลาได้สั้นๆมันไม่ได้แบบได้มาง่ายๆสบายๆนะคะที่ถ้าเรามองเห็นถึงความมหัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์นะคะอากาศท้องฟ้าภูเขาต้นไม้ และทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราพร้อมรับใช้เราและอัลเลาะห์สร้างทุกสิ่งเหล่านี้มารับใช้เรา ถ้าเรามองไม่เห็นตรงนี้นะคะเราก็จะรู้สึกขาดแคลน แล้วทีนี้เราก็มองไม่เห็นตัวเองด้วยว่าตัวเองมีคุณสมบัติอะไรบ้างสิ่งที่ดีอะไรบ้างความดีงามมีอะไรบ้างมองไม่เห็นตัวเองเราก็จะอยู่ในสภาวะซึมเศร้าและรู้สึกไม่ดีพอสักทีอันนี้นะคะอันตรายมากๆนะคะเพราะความจริงแล้วอัลเลาะห์มองให้มนุษย์ส่งให้มนุษย์เป็นคนที่ประเสริฐที่สุดเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาที่ประเสริฐที่สวยงามที่สุดอัลเลาะห์ก็กล่าวในกุรอานด้วย เดี๋ยวรอบนี้ฉันจะอ่านเพื่อจะดึงกลับมาใช้ แล้วก็จะยกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันนะคะว่าในคุรอานทั้งเล่มอัลลอฮ์ไม่ได้คุยในเรื่องของความร่ำรวยอะไรเลย ความร่ำรวยในการสร้างเงินสร้างทองอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่จะสร้างเงินสร้างทองและสร้างริสกีได้มหาศาลนั่นคือ การรักษาสภาวะจิตและอีหม่าน พลังงานทางกฎแรงดึงดูดเขาเรียกว่าพลังงานเท่ากับพลังงานใช่อัลลอฮ์สอนให้เรารู้สึกรักษาพลังงานอีหม่านของเราให้สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา และขัดเกลา นับสู่ความเป็นมนุษย์ที่ต้องกลับมาอยู่ในโลกที่มันมีขอบจำกัดที่อัลลอฮ์ มีกติกาให้อยู่บนโลกนี้ถ้าใครเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดมันจะมีกติกาของการใช้กฎแรงดึงดูดที่เราจะได้อะไรอย่างสบายๆง่ายๆปาฏิหาริย์ราวกับเสกได้มันเป็นความจริง มันเป็นความจริงแล้วฉันก็เจอมันจริงๆในแต่ละวันแล้วก็เจอเรื่องราวปาฏิหาริย์ใครที่มีความรู้สึกรับรู้แบบไหนนะคะมีสมาธิมีสภาวะจิตรับรู้แบบไหนเขาก็จะได้สิ่งนั้นอัลลอฮ์ให้มนุษย์แบบอิสระมากๆในการที่จะคิดอ่านอะไรก็แล้วแต่ อิสระจุกไปเลยนะคะถ้าอิสระสุดไปเลย และก็มีขอบเขตด้วยมนุษย์ใฝ่หาขอบเขตที่ดี อ่าวันนี้ถ้าคุณไม่มีขอบเขตเพื่อนก็จะล้ำเส้นคุณฉะนั้นคุณต้องมีขอบเขตให้กับมนุษย์มนุษย์เขาจะไม่รู้หรอกนะว่าไอ้คนที่คุณรักหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่ถูกล้ำเขตอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกอะไรล้ำเส้น โดนล้ำเส้นใจดีคิดว่าคนอื่นจะรู้ขอบเขตตัวคุณไม่นะคะเพราะถ้าคุณไม่บอกเขาเขาก็ไม่รู้นะคะต่อให้เป็นหมาแมวอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคุณไปเทรนเขาเขาไม่รู้ขอบเขตนะคะว่าอันนี้เข้าไม่ได้นะอันนี้กินไม่ได้นะมนุษย์ก็เช่นกัน อัลลอฮ์ก็เลยมีขอบเขตกติกาให้กับมนุษย์นะคะการรักษาอิหม่านให้คงอยู่ราวกับอยู่รอมฎอนนะเด็กเลยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นอัสกัส อัสกัสเช้าอัสอ่าหนึ่งนะคะก็คือการอิสติฆฟาร์ตัวเองทั้งทั้งตลอดเวลาคือการให้อภัยตัวเองให้เก่ง นี่ก่อนนอนนะมันจะดีมากๆเลยที่เราจะเอาสิ่งที่ดีๆอิสติฆฟาร์เขาเรียกว่าทำจิตให้มันแบบ ชำระล้างจิตไปนะคะแล้วก็สองก็คืออิสติฆฟาร์ อิสติฆฟาร์เอออิสติหนึ่งอิสติฆฟาร์อะไรสองก็คืออัสกัสเช้าอัสกัสเย็นนะไปเจอใน YouTube ก็ได้นะเยอะแยะหมดเลยอัสกัสเช้ากับอัสกัสเย็นนะเข้าใจความหมายมันดีๆนะนี่เป็นการรักษาพลังงานขั้นสูงนะคะ กฎแรงดึงดูดคนที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเขาจะไม่ขลุกกับคนเยอะๆนะคะ ซาเองก็ช่วงหลังก็คือ save ตัวเองมากๆที่จะเจอหรือปะทะใครหรือจะ connect อะไรกับใครเลือกคนเข้ามาในชีวิตเพราะคุณจะสามารถที่จะเลือกคนได้แบบอิสระที่จะเลือกคบคนแบบไหน นะคะคุณอยากเป็นคนแบบไหนก็เลือกคนแบบนั้นคุณไม่อยากคบคนแบบนี้ก็แค่ออกแล้วก็ดูอาให้เขาแล้วก็จากไปกับชีวิตรักษายกพลังงานคุณขึ้นมาสู่อีหม่านให้มากขึ้นแล้วข้อสามนะคะละหมาดให้กอชอมากขึ้น สิ่งที่ฉันโพสต์ไปและใครที่ตามอยู่ประจำก็คือการละการละหมาดคือ ซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย ย้ำมากๆเลยทำไมตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงให้รักษาละหมาด ให้แข็งแรงและเสาหลักของชีวิตในการใช้ชีวิตบนดุนยานี่คือละหมาดห้าเวลา เนี่ยแต่เดี๋ยวเราก็จะละหมาดซุรี ละหมาดห้าเวลาเป็นอะไรที่ เป็นการที่ยกระดับพลังงานตัวเองวันละห้าเวลา แล้วก็จัด สิ่งเร้ารอบตัวแล้วก็ train เป็นเวลาห้าเวลานี่คือการ train นะ อัลลอฮ์ train มนุษย์ให้อยู่กับเจ้า แล้วรู้ว่า อัลลอฮ์นี่แหละเป็น เป็นสิ่ง ที่เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่จะช่วยเหลือเราได้และเกื้อกูลเราได้อย่าไปร้องขอกับมนุษย์นะมนุษย์ร้องขอได้ไม่ได้นานนะสามครั้งสองสามครั้งเดี๋ยวเขาก็จะเหนื่อยต้องร้องขอกับมนุษย์มนุษย์เอ้ยอย่าร้องขอกับมนุษย์มนุษย์ไม่ได้มีความเหลือเฟือมนุษย์ส่วนใหญ่จะอยู่ในความขาดทุน ถ้าไม่ได้เทรนตัวเองอยู่ในดินแดนความเหลือเฟือของอัลเลาะห์ในการมองตาตาของเรารับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์อยู่ตลอดเวลาจะมองไม่เห็นความเหลือเฟือ นะมันจะรู้สึกขาดอยู่แต่ไหนรู้สึกแบบอยากให้มีคนถูกรัก ถูกเคารพถูกได้รับการยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่บันดาลมาในหัวใจของมนุษย์แต่ละคนนะมันมันความรู้สึกมันจะบันดาลนับสู่มันจะบันดาลมาให้เราเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น นะคะฉะนั้นก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือการละหมาดอัลลอฮ์กำลังเทรนให้เราอยู่กับอัลลอฮ์ แล้วขอไปเลยนะคะแล้วมันจะเห็นความมหัศจรรย์สิ่งสำคัญนะฟาติฮะเอาง่ายๆเลยใคร่ครวญเข้าใจความหมายของเจ็ดอายะห์เนี่ยชีวิตทั้งชีวิตถ้าว่าเกิดมากี่ปี ขอให้ศึกษา รู้อ่านอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าให้รู้อย่างเดียวเลยว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยให้ละเอียดให้มากที่สุดละเอียดให้ทุกข้อความบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยังไงอะไรยังไงแล้วท่วงท่าพอเราใคร่ครวญซูเราะห์ฟาติฮะห์ในทุกๆรอกอัตนะจิตมุ่งมั่นไปเลยตั้งจิต train ตัวเองเป็นคนที่ละหมาดและคุณจะเข้าสู่สภาวะละหมาดกอชอ สภาวะที่นิ่งสงบ แล้วถ้ายิ่งคุณนิ่งสงบและเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งจริงๆนะขยะในหัวคำพูดของมนุษย์จะออกออกออก แล้วความสงบของ อัลลอฮ์มันจะเข้ามาแทนที่ให้มันสนุกแล้วมันมีความสุข คือชาชอบมากในช่วงเวลาที่ละหมาดแล้วเราแบบ นี่คือเป็นเป็นพาที่อัลลอฮ์บอกแล้วว่า ผู้ศรัทธาจะรู้สึกว่าการละหมาดเป็นเรื่องที่เบาสบาย แต่ ถ้าเราไม่เข้าใจการละหมาดการละหมาดนั้นจะทำให้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเสียเวลารู้สึกขี้เกียจรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ ใช่เมื่อก่อนมันเราไม่เข้าใจ พอ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็ทำให้เรารู้สึกอ๋อถึงเวลาแล้วเราเหนื่อยจังเลยกว่าจะพาร่างจนบางครั้งจิตวิญญาณ จิตภายในมันลุกขึ้นไปละหมาดเองร่างมันไม่ไปให้ มันแบบขี้เกียจมันมีภาวะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาเคยมีภาวะแบบจิตไปละหมาดแล้วแต่ร่างเรายังนอนอยู่เออมีแล้วก็เป็นบ่อยกว่าที่จะฝึกให้ร่างมันไปทำตามจิตวิญญาณของเราที่มันเรียกร้องอยากให้เรา เข้าหาอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่า อัลลอฮ์จะบันดาลให้คุณ ในเรื่องของทรัพย์สินสมบัติมันง่ายเหลือเกิน ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันมาแบบมหัศจรรย์ มันมาราวกับแบบมันมาการช่วยเหลือของเรามาในรูปแบบที่มัน ง่ายๆง่ายๆอะค่ะ มันง่ายจนแบบสมองคุณคิดไม่ทันคิดไม่ได้ ว่ามันง่ายขนาดนี้เหรอ มันมาในรูปแบบของ basic basic ง่ายๆมันง่ายจนแบบไม่รู้ฉันจะบอกยังไงง่ายจนเหลือเกินเหลือจนคิดไม่ออกคิดไม่ถึงค่ะความมหัศจรรย์ของเรามันมันง่ายมันเบามันสบายมันมีความสุขมันไม่ได้หนัก ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือมันง่ายมันเบามันสบายและมันไม่ได้หนัก ถ้าอะไรที่มันมาหนักมันมันมันเหนื่อยมันทุรนทุรายอะไรอันนั้นไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงมันปะปนไปด้วยน้ำสูเยอะแยะมากมายเรามาบนโลกนี้นะคะอ่ะสรุปเนาะการที่รักษาอีหม่านของเราให้คงอยู่ในราวกับว่าตั้งจิตก่อนนะ ชาตั้งจิตแบบนี้มา เกือบทุกปีว่าชา ตั้งใจใช้ชีวิต ราวกับว่าอยู่ในเดือนรอมฎอนทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วเราจะรู้สึกนอบน้อมขึ้นดีขึ้นปรับปรุงตัวเองมากขึ้น ในระหว่างทางเราก็ค่อยดีขึ้นในแต่ละเดือนในแต่ละปีแล้วมันทำให้เราโฟกัสตัวเองการอยู่บนโลกนี้นะคะความจริงแล้วคือนับซีนับซี ตัวใครตัวมันมันดูเหมือนว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและไม่ใช่คนดีความจริงแล้วถ้าคุณรับผิดชอบอีหม่านตัวเองแล้วให้อีหม่านนั้นไปรับใช้คุณมันจะออกไปดูแลตัวเองตัวคุณเองตัวคนที่คุณรัก ถ้าคุณละเติมอีหม่านให้กับตัวเองไม่เต็มหรือเติมความรักกับตัวเองไม่เต็มคุณจะเป็นคนที่ขาดแคลน และหิวโหยกระหาย ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไปเรื่อยแล้วระรานคนอื่นไปเรื่อยแบบนี้ไม่ได้นะคะซึ่งก็คือการที่ทำให้ตัวเองของเราเต็มก่อนให้สภาวะจิตอีหม่านเราเต็มก่อน อะไรบ้างดีความจริงแล้วการที่คุณกระทำอะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้มันสะเทือนถึงอาคิเราะห์แล้ว เนี่ยการที่คุณทำอะไรนะลมหายใจนี้มันสะเทือนไปถึงอาคิเราะห์ทุกอย่างมันถูกบันทึกมีมาลาอิกะฮ์อยู่ซ้ายขวาเราจะรู้สึกนอบน้อมไม่ว่าจะที่ลับหรือที่แจ้ง เราจะรู้ระวังจิตระวังใจระวังความรู้สึกและพูดคุยกับอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจของเรา อ่ะแล้วคงยังคงรักษาไว้ไม่ว่าจะอีหม่านขนาดไหน มัน ชัยฏอนมันจะพร้อมเล่นงานเราอยู่เสมอ มันทางมาทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง อ่ะมันมามีสี่ทิศทางเขาจะทะลักเข้ามา และในขณะเดียวกัน เราอัลลอฮ์ก็ส่งมาลาอิกะฮ์มาดูแลด้วยเช่นกัน อยู่ที่ว่าเรารู้สึกนึกคิดยังไงถ้าเราขอบคุณอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะส่ง สัญญาณดูแล take care เรามาเช่นกันเรานึกถึงอะไร สิ่งนั้นจะเข้ามาหาเราอ่าอันนี้คือกฎแรงดึงดูด ที่เขาอีกวิชาหนึ่งใช่ไหม แล้วความจริงแล้วทุกอย่างเกือบทุกวิชาถูกกล่าวไว้ในกุรอานทั้งหมด พอจะอ่านแล้วก็เข้าใจแล้วมันแบบ เฮ้ยความรู้ที่เราอ่านไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละรอบในการอ่านกุรอานมันรู้สึกแบบสมองมันยังกลวงอยู่ยังรับรู้ได้แค่นิดเดียวเองความรู้ที่อัลลอฮ์บันทึกไว้ในกุรอานมันมีครบหมดเลย ถ้าอยากร่ำรวยเราต้องเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยกอชอมากที่สุด อัลลอฮ์จะให้ทางนำให้เส้นทางแห่งความร่ำรวยมาอย่างง่ายดาย และมาด้วยผู้คนที่ดีถ้าเราเป็นคนที่ดี อัลลอฮ์จะส่งคนที่ดีมาเกื้อกูลเรา ฉะนั้นก็คือปรับจูนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นตามที่ใจเราปรารถนาเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงนะคะวันนี้ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ โอเคจะไม่ได้เห็นใครเลยก็พูดยาวเลยนะคะพูดยาวเลยเออมันสัญญาณ ก็ดีเนาะแต่ไม่ได้เห็นคอมเมนต์อะไรใครเลยใคร ไม่ได้เห็นผู้ชม โอเคไม่เป็นไรค่ะฉันก็คือฉันก็ฝากไว้นะคะสามวิธีสามความลับเลยมันลับจริงๆถ้าคนไม่รู้มันก็จะอ๋อแค่นี้ใช่ความจริงแล้วอีหม่านมันง่ายมากทุกกริยาบถคุณเป็นอีหม่านหมดเลย ทุกการงานไม่ได้แยกนะทางโลกทางธรรมคุณทำงานวันนี้มันก็สะเทือนถึงอาคิเราะห์ค่ะเข้าใจไหมนะคะเข้าใจไหมนะคะคุณค้าขายคุณชั่งตวงอะไรอยู่ เราบอกให้ชั่งตวงให้ให้เที่ยงตรงนะ อย่าเวลาที่คุณเอาของใครแล้วคุณชั่งให้มาก แต่เวลาให้คนอื่นคุณชั่งให้น้อยอันนี้อัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานด้วยเช่นกัน อ่านะคะนั่นก็คือทำวันนี้มันก็สะเทือนถึงอาคิเราะห์โลกหน้าแล้วทำลมหายใจนี้มันก็สะเทือนแล้วทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดแล้วที่สามารถจะเปลี่ยนบันทึกของคุณให้มันสวยงามแล้วในวันอาคิเราะห์คุณจะรับมันใน มือขวาของคุณเอง ด้วยดูอาของคุณเองนั่นแหละดูอาของคุณจะเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างความตั้งใจใหม่ของคุณความตั้งจิตใหม่ด้วยจิตที่อิคลาสจริงๆด้วยความอิคลาสจริงๆมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างดูอาด้วยความอิคลาสจริงๆทำพิมพ์เขียวให้กับตัวเองใหม่นะคะหรือสร้าง คนคนใหม่มันขึ้นมาอยากเป็นคนที่อีหม่านแบบไหนในเรื่องการงานมันไม่ได้แยกนะใครที่ยังมี mindset ว่าแบบทางโลกทางธรรมนี้คิดใหม่นะ